สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบช่อง Arno Gallery อีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมา สอนเพื่อนๆนะคะลงสีนะคะการวาดภาพประกอบ figure fashion นะคะหรือว่า fashion illustration นั่นเองค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราก็เหมือนเดิมเลยค่ะเราก็ใช้ปากกาของ Saikai นะคะ มาลงเป็นสีเนื้อนะคะ ก็ระบายให้ทั่วเลยนะคะประมาณนี้เนาะก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็คือสีนี้นะคะมันจะซึมนะคะซึมเข้าไปในเนื้อผิวกระดาษแบบไวมากนะคะแล้วก็มันจะมีความ smooth นะคะอยู่ในตัวของมันเลยนะคะแต่เนื่องจากว่า ปากกาที่เราใช้มันเริ่มที่จะ น้ำหมึกข้างในอะค่ะมันไม่ค่อยติดแล้วนะคะเพราะว่าเราซื้อมานานแล้วนะคะมันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะฝืดๆนิดนึงนะคะมันก็เลยดูแบบว่าไม่ smooth เท่าที่ควรนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆเพิ่งซื้อมานะคะขอบอกเลยว่า มันจะสวยกว่านี้นะคะก็ลองไปหา ซื้อนะคะแล้วก็ลองใช้กันดูนะคะซึ่งมันสะดวกมากๆเลยนะคะสะดวกกว่าสีไม้หรือว่าสีน้ำนะคะแต่ว่าถ้าใครชอบเทคนิคของสีไม้หรือว่าสีน้ำนะคะก็ลองที่จะฝึกกันดูนะคะก็ไม่ผิดนะแล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลนะจ๊ะ ค่ะเมื่อเราลงพื้นผิวเสร็จแล้วนี่คะ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาตัดเส้นนะคะโดยที่วันนี้นะคะเราก็ใช้ของ Feber Castel นะคะหัวเข็มนะคะเล็กมากๆนะคะ 0.1 นะคะก็คือไส้เล็กมากๆเลยนะคะก็ ตัดเส้นนะคะในส่วนที่เรา เส้นที่จะเอาอะค่ะถ้าเส้นที่ไม่เอาก็ไม่ต้องตัดนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยก็เรียกว่าอะไรมีความชำนาญก็คือสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเพนได้แบบสดๆเลยก็ได้นะคะไม่ต้องร่างเส้นก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่ความเชี่ยวชาญความถนัดของแต่ละบุคคลนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้นะคะก็ ลองฝึกกันได้นะคะก็คือไม่ยากเนาะ นะคะ